โอ้ว่าเราอาจจะล้มละลายกันตรงนี้ได้ทุกคน เพราะว่าขนมเยอะมากจริงๆนะ ท็อปส์เข้ามาด้วยคอนเซปต์ Everyday Discovery ค้นพบทุกวันที่ไม่ธรรมดา และตอนนี้อยู่ที่ Tops ค่ะ หลังจากที่หลายคนทราบไปแล้วนะคะ ว่าเขามีการรีแบรนด์ครั้งใหญ่เลย แล้วก็เพิ่งเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของเขาไปก็คือนายณภัทรนั่นเอง วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาลองหาคุณใบเฟิร์นค่ะแฮ่ไม่ใช่ จะพามาสำรวจกัน ไม่มีแล้วนะท็อปป้ายเหลืองหรือว่าป้ายขาว มีแต่ป้ายสีแดงเท่านั้น แต่นอกจากสีป้ายที่เปลี่ยนไปเนี่ย แล้วข้างในเขามีอะไรเปลี่ยนใหม่ไปบ้าง พามาดูกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า Tops ธุรกิจกลุ่ม Food ในเครือ CentralRetail เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกไป ซึ่งมี ดี เอ็น เอ เนี่ยตรงกับทางแบรนด์มาก ๆ เลยนั่นก็คือคุณนายณภัทรนั่นเอง เพื่อเป็นการขยายฐานลูกค้าค่ะ ซึ่งรีแบรนด์ครั้งนี้เนี่ย Tops เข้ามาด้วยคอนเซปต์ Everyday Discovery ค้นพบทุกวันที่ไม่ธรรมดา ซึ่งวันนี้เนี่ยโอก็อยากจะรู้มากเลยว่าเขาแอบซ่อนความไม่ธรรมดาใหม่ ๆ อะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวโอพาไปดูมาค่ะ และความไม่ธรรมดาแรกเลยที่โอเจอนะคะก็คือเขามีการจัดโซนนำเสนอสินค้าแบบ Room Concept มีด้วยกัน สิบห้า โซน ละเอียดแล้วก็หาของง่ายขึ้น เรียกได้ว่าครบทุกความต้องการของเราเลยค่ะ และโซนแรก Fresh from Field ผักผลไม้ท้องถิ่นและนำเข้านะคะ ซึ่งเขาคัดนี่ของดีจากสวนทั่วไทยมารวมกันไว้ที่นี่แล้ว ซึ่งแน่นอนนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างสดๆทั้งนั้นเลย เหมาะสำหรับทุกมื้อสุขภาพของเราจ้า มาโซน The Baker นะคะที่ Tops ต้องมาทานนี่ อือหือ หอมมาก ๆ ที่นี่เขาเด่นเรื่องครัวซอง เพราะว่าเขาใช้เนยแท้จากฝรั่งเศสนะคะ อบสดใหม่ทุกวัน เดี๋ยวจะคีบให้ฟังนะ ฟังเสียงนะว่ามันครบครบเนี่ย โอ้โห ครัวซองร้อนๆหอมๆกรอบๆนะคะ อันนี้เป็นหน้าชีส น่ากินมาก ๆ เลยนะคะ แนะนำเลยว่าต้องมาตำจ้า อันเดียวพอแล้วเนาะโหแต่ห้ามใจแทบไม่อยู่ หอมจริงคุณ เลือกไม่ถูกเลยอะเดินมาตรงนี้นะคะกับโซนนี้ Meat and Seafood Lover จ้ะสายเนื้อต้องมาโดนจริงๆ คุณดูนี่ เนื้อนำเข้าสุดพรีเมียม อันนี้เนี่ยวากิวเทสมาเนียนะคะ โอ้โห น่าเอาไปทำสเต็กมากเลยอ่ะ มีไขมันแทรกเป็นริ้วนะคะ ดูแล้วน่าจะชุ่ม หรือว่าสายชาบูนะจ๊ะ มาเดินดูเนื้อสไลด์ที่นี่ก็ได้ เขามีให้ครบเลยนะคะ แล้วแต่ทุกความต้องการที่คุณต้องการจะเลือกสรรนี่มีเนื้อทุกประเภทเลย และเขาไม่ได้มีเฉพาะโซนเนื้อนะ โซนอาหารทะเลซีฟู้ดก็มีเหมือนกัน ส่งตรงสดๆมาจากทะเลสดใหม่ทุกวันเลย จะสายทำสเต็กทำกับข้าวทาน หรือว่าเป็นสายชาบู มาที่นี่ที่เดียวมีครบทุกเนื้อเลยจ้ะ วันนี้มันมันต้องโดนแล้วล่ะ โอ้ว่าเราอาจจะล้มละลายกันตรงนี้ได้ทุกคน เพราะว่าขนมเยอะมากจริงๆนะ นี่อยากกินขนมพระเครื่อง ขนมยอดฮิตจากญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ เพราะเขามีโซนนี้โซน snacker มัดรวมขนมนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมาไว้ที่นี่แล้ว เอาสัญชาติไหนล่ะ ญี่ปุ่น อิตาลี เกาหลีมีหมดนะนี่หรือจะโคก็ได้นี่คุกกี้นะคะ หลายคนชอบเลยนะ หรือว่าจะเป็นมันฝรั่งก็ได้มีหลายรสชาติเลยนะคะเขาจะบอกเลยนะว่านี่เป็น Japan's favorite นะคะ หรือว่าขนมสุดฮิตจากญี่ปุ่น ใครที่แบบว่าชอบขนมญี่ปุ่น มาเดินดูโซนนี้ มีหมดตัวโอว่า เออเนี่ยยังหยิบไม่หมดเลยเนี่ยดูสิ อืม มีลูกที่บ้านนี่คือ ไม่พอจ้ะ 안녕하세요 ว้าว감사합니다 สายโอปป้าเกาหลีนะคะ ดูซีรีส์ฟินเฟอร์เสร็จแล้วอยากทำเนื้อย่างตาม แนะนำโซนนี้จ้ะ Cuisine Master ค่ะ เขาก็จะรวมพวก ingredients นะคะ หรือว่าเครื่องปรุงนำเข้าจากเอเชียนะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น มัดรวมไว้ที่นี่นะคะ นี่อย่างเช่นนี้ โอว่าโอต้องโดนขวดนี้ละจ้า บูโกกิ sauce for beef เนี่ยเอาไปหมักเนื้อแล้วก็มาย่างทานเนาะร้อนๆ ดูซีรีส์ไป โอ้โห ดีเลยแหละ รังสรรค์ทุกเมนูของคุณให้กลายเป็นระดับ masterpiece ได้ เออ สายที่ชอบทำกับข้าวทานเองนะคะ มาดูเครื่องปรุงนำเข้าจากโซนนี้ได้เลยค่ะ และโซน Healthyful เพื่อนคู่ใจสาย Healthy ของคุณ และสินค้าเพื่อสุขภาพค่ะ สาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ คนไหนนะคะ ที่ใส่ใจในเรื่องการดูแลตัวเอง ชอบทานซีเรียลหรือว่าธัญพืช รวมไปถึงสายวีแกนนะคะ เขารวมสินค้าเพื่อสุขภาพทุกอย่างเอาไว้ที่โซนนี้แล้วจ้า และสำหรับสายที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเจ้าโอนะคะ แต่ว่าอยากจะรับประทานอาหารที่บ้าน แนะนำโซนนี้เลยค่ะ Frozen and Co เนาะเขาก็จะรวบรวมอาหารแช่แข็งนะคะเอาไว้ให้เราเลือกสรรได้หลายเมนูเลยหลายชาติด้วย นี่อย่างอันข้างหน้าโอนี้นะคะ สายพิซซ่าอาหารอิตาเลียน และที่สำคัญเลยค่ะ สะดวกไปกว่านั้นคือโซนนี้เนี่ยเขาจะมีป้ายบอกนะคะว่าสินค้านี้นะคะใช้กับไมโครเวฟสินค้านี้เนี่ยใช้กับหม้ออบลมร้อนได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีหม้ออบลมร้อนที่บ้าน แล้วก็แบบไม่ต้องมาคิดไงว่าเอ๊ะ สินค้านี้มันใช้กับหม้อได้หรือเปล่า เขามีเขียนเอาไว้แล้วนี่ prepared by oven and air fryer แค่หยิบก็รู้แล้วว่าโอเค ใช้กับหม้อทอดที่บ้านได้ ไปค่ะ ไปคิดเงินค่ะ เหลือแค่นั้นเอง ไป หรือถ้าเป็นสายทำอาหารที่มองหาวัตถุดิบจากแหล่งต้นกำเนิดเนี่ยที่นี่เขาก็มีอาหารนำเข้าแช่แข็งที่คงความสดของวัตถุดิบเอาไว้ เสมือนกับเราเนี่ยบินไปซื้อมาด้วยตัวเองเลยจ้า และโซน Lux สาย Beauty รวบรวมสินค้าและก็เครื่องสำอางจากเกาหลีญี่ปุ่น และโซนเอเชีย มาไว้ที่นี่แล้ว Beauty Blogger หรือว่าสาวๆหนุ่มๆที่มองหาเครื่องสำอางโซนเอเชียที่จะเหมาะกับผิวหน้าของเราเนี่ยทางนี้เลยจ้ะ และโซน Pet and Me ที่นี่ก็มีนะคะสำหรับใครที่เป็นทาสน้องหมาทาสน้องแมว เลือกสินค้าของตัวเองเสร็จแล้ว อยากจะหาซื้อสินค้าให้กับน้องๆด้วย ที่นี่เขาก็มีครบเลย ทั้งของน้องหมาน้องแมว และสัตว์เลี้ยงเพื่อนรักของเราค่ะ และโซน Baby and Me สินค้าเพื่อคุณแม่และเด็กที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ และความไม่ธรรมดาที่ สอง ของ Tops ก็คือ ที่นี่เขามีผู้ช่วยช้อปปิ้งส่วนตัวหรือ Personal Shopper ไว้คอยให้บริการจ้า เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงรถเข็น หรือจะแอดไลน์ at Tops Thailand ไปเลยก็ได้ เราก็สามารถจะแชทพูดคุยกับพนักงานแบบ Real Time ถ้าเราหาของไม่เจอหรืออยู่ที่บ้านก็สามารถจะสั่งของจาก Tops ได้เลยค่ะ เขาจะสามารถเรียกรถเพื่อที่จะบริการ Delivery ส่งของให้เราได้ถึงบ้านเลย หรือจะนัดรับที่สาขาก็ได้เช่นกันค่ะ และดีไปกว่านั้นเขารู้โปรโมชั่นณวันนั้นด้วยทำให้ลูกค้า Tops เนี่ยสะดวกสบายมาก ๆ หรือใครอยากจะลองช็อปออนไลน์ผ่านทาง Tops ออนไลน์ก็ได้นะคะ เขามีโปรโมชั่นเยอะจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และความไม่ธรรมดาที่ สาม ความคุ้มค่าทุกช่วงเวลา Tops ยังคงรับประกันเรื่องของสินค้าป้ายเหลือง Tops Rock Price ตรึงราคาและอยู่เคียงข้างพวกเราในทุกช่วงเวลาของชีวิตทั้ง หนึ่ง แถม หนึ่ง Red Hot ลดสุดขีดก็จัดเต็ม และความไม่ธรรมดาที่ สี่ ค้นพบสินค้าใหม่ๆ สุด Exclusive ในที่เดียว ด้วยการคัดสรรสินค้าและวัตถุดิบใหม่ๆ จากหลากหลายแบรนด์ มาจำหน่ายครั้งแรกในประเทศไทยที่นี่ที่เดียวค่ะ อืม น้ำมันมะกอก ว่าจะทำสปาเกตตี้คุณเจเอทานสักนิดนึง
คุณนะคะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อุ้ยพอดีเลยค่ะ พี่ว่าจะหาเส้นสปาเกตตี้สีดำมีไหมคะ อ่าอยู่ตรงนี้ขอบคุณนะคะ เรียกได้ว่าเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์ทั้งทีนะคะท็อปเนี่ยเขาก็มีความพิเศษแปลกใหม่ให้กับคุณลูกค้าอย่างเรามากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้าทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ รวมไปถึงนะคะมาที่นี่เนี่ยครบจบได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าเขาคัดสรรสินค้าคุณภาพสุดพรีเมียมมาจากทั่วทุกมุมโลกมารวมกันไว้ที่นี่แล้วนะคะเพื่อจะมุ่งสู่การเป็น Food Discovery and Destination นั่นเอง อย่าลืมนะคะ แล้วมาค้นพบทุกวันที่ไม่ธรรมดากับท็อปทุกสาขาใกล้บ้านคุณค่ะ